สวัสดีครับ พบกับอควาอีกครั้งนะครับ แต่นี่ไม่ใช่รายการอควาพาไป เราขอพักการไปเที่ยวญี่ปุ่นสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลย เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ใหม่เข้ามาใน fleet ใน Workflow ของ Aqua นะครับผม คือเจ้านี่เลยครับผม Surface Pro 12 นิ้วนะครับ ใหม่ล่าสุดเลย เพิ่งได้มาเมื่อวานเลยนะครับผม อันนี้เนี่ย เป็นอุปกรณ์ใหม่ที่จะมาอยู่ใน flow งานของ Aqua นับจากตอนนี้เป็นต้นไป เราเอามันมาเพื่ออะไรนะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปเราคุยกัน แต่เดี๋ยวต้นคลิปเนี่ยเรา unbox มันก่อนนะครับผม เจ้า Surface Pro เนี้ยจะเป็นว่าที่ผู้ช่วยใหม่ของ Aqua ได้ดีหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราไป unbox กันก่อนครับ ไปชมกันเลยครับ
Need no help, that's all me. Need no help, that's all me.
อันที่จริง กล่องนี้ถูก unbox ไปแล้วเมื่อคืนนะครับ พอดีได้มาของมาถึงตอนค่ำๆก็เลยใจร้อนนะครับ เลยแกะกล่องไปก่อนนะครับ แต่ว่าไหนๆก็เป็นอุปกรณ์ใหม่นะครับผม เราก็เลยถือโอกาสขอมาทำวิดีโอ hands on นะครับผม มาเปิดกล่องแล้วก็ดูใช้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับผม มาเลย อันดับแรกนะครับ อันนี้เป็นบรรจุภัณฑ์รักโลกนะครับ ช่วงนี้ กระแสรักโลกกำลังมาแรง จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสลักกระดาษ พอฉีกกระดาษออกก็คือทำให้กล่องนะเปิดได้นะครับผม ไม่ได้ใช้พลาสติกแล้วนะครับ เขาลดการใช้พลาสติกลง เสร็จแล้วเราก็เปิด พอเราดึงสลักกระดาษอันนี้ออกแล้วนะครับผม ก็เปิดกล่องดูได้เลย พอเปิดมาปุ๊บ ทาดา เราก็จะเจอเจ้าเครื่อง Surface Pro 12 นิ้วอยู่ตรงนี้นะครับ ของจริงจะมีฟิล์มกระดาษทึบปิดอยู่นะครับผม อันนี้เปิดใช้แล้วนะครับผม แล้วก็ติดฟิล์มทับอีกชั้นหนึ่งไปแล้วด้วยนะครับ เอาละเราหยิบออกมา หยิบเจ้าเครื่อง Surface ออกมาก่อน ปึ๊บ เสร็จแล้ว ด้านในด้านล่างจากเครื่อง Surface นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องใส่คู่มือ แล้วก็จะมีสายชาร์จนะครับ ซึ่งสายชาร์จนี้เป็นสายชาร์จ 45 วัตต์นะครับ เราเก็บไว้เราไม่ใช้ เรามีสายชาร์จที่ชาร์จได้ 100 วัตต์ นะครับ เราเก็บไว้ก่อนเลย อันนี้เครื่อง Surface แยกไว้นะครับ แล้วเราก็มีอุปกรณ์เสริมด้วย สิ่งนี้นะครับผม อันนี้เป็น คีย์บอร์ด cover แล้วก็ Microsoft Slim Pen 2 นะครับ รวมอยู่ในกล่องเดียวเป็น Special Bundle นะครับผม ก็ไม่แน่ใจว่ามีขายอย่างนี้เป็นชุดอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า แต่น่าจะมีนะครับผม แต่ว่าเขาก็จะมีขายแยกนะครับ ถ้าสมมุติว่าจะซื้อ Microsoft Slim Pen เฉยๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ 590 บาทนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ด cover ของ Microsoft Surface Pro 12 นิ้ว ก็จะขายปลีกอยู่ที่ 5,990 บาท แต่ว่าทั้งเซตอันนี้นะครับ ถ้าซื้อเซตนี้ก็จะเป็น 8,990 บาท เป็นราคาพิเศษ Special Bundle ซึ่งอควาได้มาฟรีนะครับ เป็นโปรโมชั่นช่วง Pre-order นะครับ ก็คือ Pre-order Surface Pro 12 นิ้ว แล้วก็แถมคีย์บอร์ดและปากกานะครับ แล้วก็เรามาแกะกล่อง Accessory กันครับ เหมือนเดิมนะครับ สลักกระดาษตรงนี้ถูกดึงออกไปแล้วเมื่อคืนนะครับ ใจร้อน แล้วก็พอเปิดขึ้นมาเราก็จะเห็นคีย์บอร์ดนะครับ ทีนี้ ใต้คีย์บอร์ดเนี่ยก็จะมี นี่สิ่งนี้มีกระดาษบอกว่าคีย์บอร์ดเนี่ยจะต่อเข้ากับเจ้า 5 pin แล้วก็มีแถบแม่เหล็กตรงนี้นะครับผมไว้ต่อกับตัว Surface Pro 12 นิ้ว แต่ว่า สาระสำคัญเราต้องดึงกระดาษ เราต้องหยิบกระดาษนี้ออกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคู่มือนี้นะครับ มีใบรับตารับรองกสทชนะครับ ว่าผ่านการตรวจสอบแล้ว เพื่อที่เราจะเห็นปากกาที่อยู่ด้านใต้ ปากกานี้จริงๆก็จะมีกระดาษห่อมาอีกนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อคืนใจร้อนแกะแล้วก็เลยปากกาเลยกลายเป็นแกะแล้วนะครับผม นี่ Microsoft Slim Pen 2 เดี๋ยวเราเอากล่องเก็บแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบร่าง ทีนี้ เมื่อเรา แกะทั้งหมดออกแล้วก็จะมีของ 3 ชิ้นนะครับผม ชิ้นแรกก็คือ Surface Pro 12 นิ้วนะครับผม ชิ้นที่ 2 Keyboard Cover นะครับผม แล้วก็ชิ้นที่ 3 Microsoft Slim Pen 2 วิธีต่อก็อย่างที่ดูในแผนภาพในคู่มือนะครับ ก็คือนี่ด้านล่างของเครื่อง Surface นี่จะมีพอร์ต 5 จุดนะครับ เป็น connector เราก็แค่เอา คีย์บอร์ดมาต่อชนได้เลย แล้วก็คีย์บอร์ดนี้นะครับ ยืดได้ หน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาพลิกพับจอเนี่ย มันก็จะประกบกันพอดีนะครับ แต่ขณะที่ถ้ากางออก มันก็จะหดคืนเข้าไปเพื่อให้ ไม่เกะกะนะครับมาเดี๋ยวเรามาดู ภายนอกของตัวเครื่องกันครับ เมื่อเราประกบล่างแล้วนะครับผมด้านหน้าเนี่ยจะเป็นผ้า Alcantara นะครับผมจริงๆเอาความไม่ชอบเลยนะครับผมมันเลอะง่ายน่ากลัวว่าจะเลอะแต่ว่ามันจะให้ความรู้สึกที่มันดูพรีเมียมหรูหรา พอเปิดออกมาปุ๊บก็จะเป็นด้านในของคีย์บอร์ด cover ซึ่งข้อดีที่อควาชอบนะครับ เพราะว่ารุ่นใหม่นี้นะครับ ด้านในเป็นพลาสติกแล้วนะครับ เป็นผิวพลาสติกหนังเทียมแล้ว ไม่ได้เป็น Alcantara เหมือนด้านนอกแล้วนะครับผม แล้วก็อันนี้นี่เนื่องจากรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขาย Official ในประเทศไทย มีคีย์บอร์ดภาษาไทยด้วยเห็นไหมครับ เป็นคีย์บอร์ดไทยผังเกตมณี QWERTY นะครับผม เอาล่ะ ทีนี้ แล้วด้านอื่นๆของตัวเครื่องมีอะไรกันบ้างนะครับผมดึงคีย์บอร์ดออกก่อนนะครับ อันดับแรกเนี่ย จะเห็นว่าที่หน้าจอก็คือจะเป็นหน้าจออัตราส่วน 3:2 นะครับ แล้วก็ด้านบนเราไล่จากด้านบนก่อนเลยนะ เป็นปุ่ม power นะครับผม แล้วก็เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ไม่มีอะไรนอกจากนี้แล้วนะครับ ถ้าพลิกด้านก็จะอยู่ประมาณมือซ้ายนะครับ ด้านบนของมือซ้าย ทีนี้ ด้านข้าง ข้างขวาหรือถ้าเป็นด้านล่างในแนวตั้งนะครับผมก็จะมีพอร์ต USB Type C 2 พอร์ตนะครับผม แล้วก็ อีกด้านหนึ่งไม่มีอะไรเลยนะครับผม ส่วนด้านล่างในแนวนอนนะครับผมก็จะมี พอร์ต 5 จุดนะครับผมเป็น connector ที่ต่อกับคีย์บอร์ดที่เราให้ดูเมื่อตะกี้นะครับผม ซึ่งคีย์บอร์ดเนี่ย จะมีแม่เหล็ก จะมีแถบแม่เหล็กอยู่นะครับ แถบแม่เหล็กซ้ายขวาเลย เพื่อที่จะทำให้มันยึดติดกับเจ้าด้านล่างของ Surface ได้ดี นี่นะครับ แล้วนอกจากแม่เหล็กตรงนี้ด้านหลังมีอีกนะครับ ก็คือนี่ร่องใส่ปากกา ซึ่งเดิมทีเนี่ยในเวอร์ชัน Surface 11 Pro เนี่ยที่ใส่ปากกาจะอยู่ที่คีย์บอร์ดนะครับ แต่อันนี้เนี่ยมาให้อยู่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ซึ่ง มันเร็วมากๆเลยเดี๋ยวดูนะครับ ติดได้ดีนะครับผม แล้วก็ไม่หล่นง่ายๆด้วยนะครับ แล้วก็มันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือมันพลิกเอาด้านปุ่ม มีปุ่มอยู่ด้านนี้นะครับผม ด้านนี้ไม่มีปุ่มเป็นสติกเกอร์ แม้เราจะเอาด้านปุ่มลงนะครับผม ด้านปุ่มอยู่นี่นะ มันก็จะพลิกอัตโนมัติ เอาด้านปุ่ม และโลโก้ Windows ขึ้นแล้วด้านสติกเกอร์ลงเสมอนะครับผมสำหรับสเปคคร่าวๆของ Surface Pro 12 นิ้วนะครับ ชิปเซ็ตใช้ Qualcomm Snapdragon X Plus รุ่น CPU 8 แกน และมี NPU หรือหน่วยประมวลผล AI ที่สามารถประมวลผลคำสั่งได้สูงสุดที่ 45,000 ล้านคำสั่งต่อวินาที RAM มี 16 GB ROM มี 2 ตัวเลือกคือ 256 และ 512 GB เอาละแล้วก็เดี๋ยวเราประกอบร่าง Form Factor นะครับ ก็เหมือน Surface ทั่วไป มีขาตั้ง Kickstand นะครับ ที่เอียงได้เท่านี้เลยนะครับผมเอียงได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ข้อเสียนะครับ ข้อสังเกต Surface Pro 12 นิ้วรุ่นนี้นะครับผมไม่มีช่อง เปลี่ยน SSD นะครับ Memory Storage นะครับผม แล้วรุ่นนี้ไม่ใช่ SSD ด้วยนะครับ รุ่นนี้เป็น UFS นะครับผม ส่วนด้านหน้านะครับผม ก็ข้างบนเนี่ยในหน้าจอเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นรูกล้องนะครับผม แล้วก็มี Windows Hello นะครับ มีเซ็นเซอร์อ่านหน้า อันนี้อควาโหลด widget มาใส่เองนะครับ นาฬิกาอันนี้ไม่ได้เป็นมาตรฐานของ Windows นะ เป็น widget ที่อควาโหลดมาใส่เพิ่มนะครับ แล้วก็ หน้าจอก็เป็นหน้าจอว่างๆเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็เป็น Taskbar เป็นมาตรฐานแบบ Windows ธรรมดาเลย แล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าตอนนี้ปุ่ม Start Menu เนี่ย และ Taskbar มันใหญ่ขึ้น เพราะว่าเราพับคีย์บอร์ดไว้ในโหมดที่เป็น Tablet Mode ถ้าเราเอาคีย์บอร์ดมาข้างหน้าเห็นไหมครับ ไอคอนมันจะเล็กลง แล้วลองพับคีย์บอร์ดไปข้างหลังไอคอนก็จะใหญ่ขึ้น นี่ เพราะว่า อันนี้ไม่ว่าจะเป็นพับคีย์บอร์ดข้างหลังหรือถอดคีย์บอร์ดนะครับไอคอนก็จะใหญ่ขึ้นเพื่อให้กดได้ง่ายขึ้นแต่ มันก็แค่นั้นน่ะ เพราะว่าพอเราเข้า Windows Explorer อ่ะ มันก็ยังเล็กแบบเล็กเล็กอ่ะ ถึงเป็นแนวนอนก็อ่ะ เล็กแบบเล็กเล็กเลยเนี่ย ซึ่ง เหมือนทำไม่สุด แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าหลักๆอ่ะเราอ่ะใช้พร้อมคีย์บอร์ดอยู่แล้วนะครับผม เอาละแล้วทีนี้คำถามนะครับ เพื่อนๆอาจจะอยากรู้หรือไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไรแต่ควายอยากเล่านะครับ ว่าทำไมจะต้องเฉพาะเจาะจงเป็น Surface 12 Pro เครื่องนี้นะครับผม อันดับแรกเนี่ยในฐานะ vlogger เนี่ยนะครับยูทูบเบอร์เนี่ย การทำคอนเทนต์การท่องเที่ยวเนี่ย มันก็จะต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อ ไม่ว่าจะเป็นการพักวิดีโอ process วิดีโอนะครับผมที่ผ่านมาเนี่ย อธิบายเลยช่วงตั้งแต่ปี 2019 ที่เริ่มทำ YouTube มา ใช้ มือถือเครื่องนี้เนี่ยเครื่องนี้ด้วยนะครับผมหัวเว่ย Nova 5T นะครับผมใช้มาตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะทีนี้ใช้เครื่องนี้เนี่ยมานานมากแล้วก็ใช้ Power Director ตัดต่อบนมือถือเครื่องนี้นะครับ ช่วงแรกเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่าพอถ่ายถ่ายเสร็จตัดต่อตัดต่อเสร็จ อัปโหลดคลิปขึ้น YouTube อัปโหลดไฟล์ขึ้นคลาวด์แล้วก็ลบไฟล์ต้นฉบับในมือถือ เสร็จสิ้นทุกอย่างมัน flow มันง่าย จุดเริ่มต้นมันง่ายมากนะครับ พอต่อมาเนี่ยอควาเริ่ม ถ่ายแล้วดอง คือจริงๆจะใช้คำว่าถ่ายแล้วดองไม่ได้ คือใช้คำว่ามันมีกระบวนการเพิ่มขึ้น และบางทีมันถ่าย 2-3 วันติดกัน หรือถ่ายบางช็อตไม่ติดกัน คนละวันแต่เราตัดเพื่อให้มันติดกันนะครับ ซึ่งอันที่จริงตัวอย่างนี้มีให้เห็นนะครับ จริงๆ EP 2 ซึ่งเป็น EP เที่ยวปากน้ำเนี่ย มันเป็นตอนกลางคืนใช่ไหมครับ แล้วก็ EP 3 นิลักคุมะ World Happiness Town เนี่ย เป็นตอนกลางวัน ซึ่งถ้าดูดีๆ คือเราใส่เสื้อตัวเดียวกัน จริงๆ แล้ว EP 3 ถ่ายก่อน EP 2 นะครับ ถ่ายกลางวันวันนั้น และกลางคืนก็ไปถ่าย EP 2 แต่ว่า EP 3มันไม่ได้ถ่ายรอบเดียวนะครับริลัคคุมะ World Happiness Town เนี่ยอควาไป 2 รอบ ไปรอบแรกถ่ายมาแล้วก็ยังไม่ถูกใจนะครับผม คืนนั้นก็เลยไปถ่ายงานปากน้ำจบงานปากน้ำเสร็จ แล้วก็ไปลำพูน พอไปลำพูนกลับมาถึงมาถ่ายซ่อมใหม่ แต่พอถ่ายซ่อมใหม่ก็เรียงลำดับคลิปวิดีโอใหม่ก็คือเอาลิลาคุมะมาก่อนแล้วถึงค่อยเป็นลำพูนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ พอ workflow มันเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีอุปกรณ์ในการพักไฟล์ ซึ่งตอนนั้นก็คือพักในมือถือจนเมมมันเกือบจะเต็มอ่ะ ใช้ workflow อย่างเงี้ยมาสักระยะหนึ่งจนกระทั่ง ในปี 2025 นี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย อุปกรณ์เริ่มงอกนะครับ อันดับแรกเลยมี Insta 360 X5 นะครับผมวันนี้ไม่ได้เอามาด้วยนะครับใช้ในคลิปที่ไปเที่ยวคาเทยามะและคามิโคจิเป็นทริปแรกนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพแบบ Immersive ให้เพื่อนๆชมแน่นอน แล้วก็ข้อที่ 2 ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ DJI Osmo Pocket 3 นะครับ ซึ่งเรายืมคุณพักจิรามาตั้งแต่ EP ที่เราไปที่คุราชิกิก่อนนะครับผม แล้วก็ตอนหลังเนี้ยก็ซื้อเองซื้อใช้เองแล้วนะครับผม เป็นกล้องหลักในการที่เราจะถ่าย vlog ซึ่ง DJI Osmo Pocket 3 เนี่ย 4K 60 เฟรมนะครับ ซึ่งต่างกับเจ้านี่ 1080p 30 เฟรม ไฟล์ใหญ่ขึ้น 8 เท่าเลย คราวนี้เนี่ยแม้กระทั่งเก็บไว้ในแท็บเล็ตเนี่ยก็เริ่มยากแล้ว แล้วข้อสำคัญกับการที่เรามี device หลายตัวเนี่ยสำคัญคือเราจะต้องจัดการ footage นะครับ เพราะว่าการจัดการ footage เนี่ย เราจะต้องตั้งชื่อเอามันตั้งชื่อไฟล์ใหม่นะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่ตั้งชื่อไฟล์นั้นก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับผมนะผมก็ต้องเอามันมาตั้งชื่อไฟล์ใหม่ เอามันมาเรียงใส่โฟลเดอร์ให้เป็นพวกๆเพื่อที่เวลาเราจะหยิบมันมาตัดต่อ เราจะได้หยิบได้ถูกโฟลเดอร์นะครับ แล้วนั่นแหละเราจึงจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์สำหรับผมนะ เพื่อนๆอาจจะมีวิธีของเพื่อนๆสำหรับผมผมต้องใช้ Windows ในการจัดการไฟล์นี้นะครับ ผมมี flow ของการทำงานของผมประมาณนี้นะครับผม อันดับแรกเนี่ยเราต้องเอาไฟล์เนี่ยมาลง tag geo tagging เพราะว่าข้อเสียคือ DJI Pocket 3 เนี่ยกับ Insta 360 X5 ไม่มี GPS ในตัว แล้วทำไงถ้าเราจะ search หาไฟล์หารูปใน Google Photo อ่ะผมสาธิตดู ถ้าบางทีเรานึกไม่ออกว่า เราถ่ายรูปตอนที่เราไปสมมติอาคุราชิกิก็ได้ เพราะคุราชิกิใช้ DJI Pocket เราก็พิมพ์ลงไปในช่อง Search ของ Google Photo คุราชิกิ นี่นะครับคุราชิกิ แล้วก็กด Search รูปที่โผล่ขึ้นก็เป็นรูป มันจะ search มาจาก2อย่างโฟลเดอร์หรือไฟล์ที่ชื่อคุราชิกิและ รูปที่ location อยู่ที่คุราชิกิ ถามว่าแล้วทีนี้มันจะรู้ได้ยังไงว่ารูปนั้นถ่ายที่ไหน อ่ะมันจะไม่มีทางรู้เพราะว่า ไฟล์มันไม่ได้มี GPS พิกัด GPS ในตัวนะครับนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะต้องมา process ไฟล์เพิ่มลงไปนะครับนี่ ผม process โดยการเพิ่ม geo tagging ลงไป แล้วเจ้าเนี่ยมันจะทำให้แสดงใน Google Map ได้ว่าเรามีรูปที่ไหนมากน้อยแค่ไหน เห็นไหมครับมันจะเป็น heat map แบบนี้นะครับว่าเรามีรูปที่คุราชิกิแค่ไหนโอซาก้าแค่ไหนแถวแถวย่านไหนเท่าไหนก็จะเป็น heat map แบบนี้ทำให้เราซูมเข้าไปง่ายมากเลยเนี่ย ถ้าซูมเข้ามาที่ทาคายามะเนี่ยเป็นสีแดงๆส้มๆแปลว่าเรามีรูปที่ตรงนี้เยอะทีนี้ นั่นแหละเราก็เลยต้องแก้ไข geotagging ของรูปซึ่งต้องใช้ไฟล์ที่มันเป็น System อยู่บน Windows นะครับแล้วก็ แก้ไขวันที่แก้ไขไฟล์แก้ไขชื่อไฟล์ผมใช้ XnView ซึ่งเป็นไฟล์ที่อยู่ Windows ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีซอฟต์แวร์อื่นบน System อื่นอันนั้นก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆแต่ว่าเนื่องจากผมเนี่ยใช้ไฟล์ System บน Windows ก็เลยต้องใช้มันนะครับนั่นเลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องมีอุปกรณ์ Windows อุปกรณ์ใหม่นะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญว่าทำไมต้องเป็น Windows เพราะว่ากราฟิกที่ใช้ในช่องไม่ว่าจะเป็น lower third ไม่ว่าจะเป็น element ต่างๆเนี่ยผมทำด้วยซอฟต์แวร์ที่อยู่บน Windows นะครับผมใช้ Affinity Designer เพราะเป็นโปรแกรมที่ซื้อขาดไม่ได้แบบ Subscription แบบ Adobe นะครับผมแต่ว่าแล้วทำไมไม่ซื้อเป็นแล็ปท็อปนะครับจริงๆมีแล็ปท็อปนะครับแล็ปท็อปเป็นของที่ทำงานนะครับแล็ปท็อปประจำตำแหน่งซึ่งเราก็ไม่ควรเอาไปทำงานส่วนตัว นี้แล้วคำถามว่าแล้วทำไมถ้าซื้อใช้เองไม่ซื้อแล็ปท็อปทำไมต้องเป็น Surface นะครับ อันนี้เนี่ยเล็กและเบา และบาง ถ้าเป็นแล็ปท็อปมันก็จะใหญ่แล้วเวลามันกางมันก็จะใช้ยากนะครับอันนี้เราสามารถใช้แบบ เป็นแท็บเล็ตอย่างเงี้ย footprint เล็กๆอย่างเงี้ยวาง แล้วก็ จะ Copy ไฟล์จะอะไรก็จัดการได้เลยนะครับมันจะง่ายแล้วก็มันใช้ footprint น้อยนะครับขณะที่ถ้าเป็นแล็ปท็อปมันต้องใช้พื้นที่กางนะครับซึ่ง มันไม่ง่าย เอาไปแล้วเคยลองแล้วก่อนที่จะได้ซื้อเจ้า Surface เนี่ยใช้แล็ปท็อปนั่นแหละในการทำงาน มันก็ใหญ่ไปหน่อย ก็เลยมาลงตัวที่เป็น Surface Pro 12 นิ้วเครื่องนี้เนี่ยแหละครับ เล็กบางเบา แล้วก็เป็น Windows on ARM นะครับ Windows on ARM ดียังไงก็ยังไม่รู้นะครับผมยังไม่ได้ลองใช้อย่างเต็มที่เลยยังไม่รู้ข้อจำกัดว่ามันมีมากน้อยแค่ไหน แต่ว่า at least อย่างน้อยที่สุดตอนนี้ ผมได้ใช้อุปกรณ์ที่เป็น Windows แล้ว แล้วก็เล็กเบาพกพาง่ายนะครับ จะพกพาไปไหนก็ได้เนี่ยมานั่งทำงานร้านกาแฟ หรือที่ไหนก็ได้ไม่มีปัญหา เบาสบายพกพาง่าย แล้วก็เนี่ย เพราะว่าเราก็มี workflow ที่อยู่บน Windows การที่เรามีอุปกรณ์ Windows ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่วิธีใช้งานมันจะออกมาเขาเรียกอะไร มี productivity มีผลิตผลผลิตภาพเป็นไปอย่างที่คาดหวังหรือไม่ เดี๋ยว week หน้าผมมาอัปเดตให้ฟัง เพราะว่า week นี้เนี่ยต้องขอตัวไปใช้สัก week หนึ่งก่อนนะครับ จะได้มาอัปเดตให้ฟังว่ามันใช้แล้วมันเป็นยังไงนะครับ จะได้รู้กันสำหรับ week นี้เนี่ยเดี๋ยวต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นการ hands on แล้วก็แชร์เรื่องราวว่าทำไมถึงจะต้องซื้อเจ้า Surface Pro 12 นิ้วเครื่องนี้นะครับผม ก็เดี๋ยว week นี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ week ถัดไปนะครับ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยว่าเจ้า Surface Pro 12 นิ้วเนี้ยจะมีประโยชน์อะไรยังไงกับ workflow ของ Aqua และรายการ อควาพาไปมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ week นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ please ขอร้องนะครับผมเดี๋ยวเราพบกันใหม่ EP ถัดไปสำหรับ EP นี้บ๊ายบายครับ